สวัสดีครับทุกคน เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้วห้าแยกลาดพร้าว จุดมาชมนะครับ จุดยืนดัก จราจรกลางนะครับ ยืนดักรถที่ฝ่าเส้นทึบครับ วันนี้ตรงกับวันจันทร์ที่ สิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบ แปด เวลา สิบสามนาฬิกาสี่สิบแปดนาทีโดยประมาณครับ นี่ครับทุกคน จราจรกลางนะครับ ยืนดักกัน บริเวณห้าแยกลาดพร้าวครับ ใครที่ ผ่านมาครับนะ ต้องใช้ความระมัดระวังครับ เข้าทางผิดชีวิตเปลี่ยน เราจะมานำเสนออยู่เรื่อยๆนะครับ วันนี้เห็นสองนาย โอ้โหนะครับท่านผู้ชม อะไรจะขยันขนาดนี้ ตำรวจจราจรกลางเนี่ย อืม ก็อย่าว่าเขาเลยนะครับ มันเป็นหน้าที่ของเขา อืม ถ้าคนไม่ทำผิด เขาก็ไม่จับหรอก ขยันมากครับ บางคนก็บอกว่าไปอยู่ชายแดนดีไหม อืม คงไม่ดีครับ อยู่ตรงนี้แหละดี ผมว่านะ เออ ใครอยากจะอยู่ก็อยู่ไปนะครับ แต่ผมเชื่ออย่างนั้นนะ ว่าตำรวจเขาก็อยากจะอยู่ตรงนี้ อืม หรืออาจจะไม่อยาก อันนี้เราก็ไม่ทราบเนาะ <laughs> เออ นะครับ ทุกคนก็ดูกัน เราเห็นกันจนชินตาแล้วครับ ใครที่เห็นแล้วก็ ไม่โดนครับ โดนเฉพาะคนที่ไม่ได้ดูป้อมประนอมนี่แหละครับ แล้วก็พี่มณะ อืม กำลังเจรจากันอยู่ครับ ยังไง ยังไง อืม จะยังไงต่อ ตั้งแต่วันที่สี่เนี่ยมาเนี่ย โอ้โห ตำรวจหลายพื้นที่นะครับ ยิ่งเป็นจราจรกลางเนี่ย ทั้งยืนดักทั้งตั้งด่านนะครับ ขยันมาก สลับวนเวียนกันไปมาครับ ฝากพ่อแม่พี่น้องแล้วกัน คนไทยทั่วประเทศครับ ที่ผ่านมาในแยกนี้ แยกลาดพร้าวมาจาก อนุสาวรีย์ครับ หรือหน้าสวนจตุจักรเนี่ย คุณจะไปลาดพร้าวรัชโยธิน คุณต้องอยู่ให้มันถูกต้องนะครับ ถ้าซ้ายสุดเนี่ยไปถนน วิภาวดีออกดอนเมืองนะครับ ถ้าอยู่ในช่องอีก ช่องที่สองไปลาดพร้าว เนาะ ช่องที่สามก็ไปรัชโยธิน อันนี้ เข้ามาถูกช่องนะครับ สามสี่เนี่ยไป รัชโยธิน ขวาสุดก็กลับรถนะครับ มาทาง สะพานควายแล้วก็ออกวิภาวดีดินแดงนะครับ อืม แต่ถ้าท่านดูไม่ดีก็เรียบร้อยเนี่ย อืมนะครับบอกเลยครับจุดนี้ไม่ได้เว้นวันหยุดนะ อืมอันนี้วันนี้หยุดหรือไม่อันนี้เราน่าน่าจะไม่หยุดมั้ง อืมแต่พรุ่งนี้นะครับเป็นวันหยุด เป็นวันแม่ครับวันแม่แห่งชาตินะครับพรุ่งนี้สวัสดีทุกๆอ่าคุณแม่ทุกๆท่านนะครับที่เข้ามารับชมเนาะบอกลูกบอกหลานครับนะไม่อยากจะโดนใบสั่งตรงนี้ เงินทองมันหายากครับ เก็บไว้ให้ลูกให้หลานเอาไปใช้ดีกว่าดีกว่าเอามาเสียค่าปรับ ดูสิ ตำรวจเขาก็ จัดเต็มอยู่แล้วครับนะ ยืนดักเต็มระบบ ด่านไม่ต้องยืนดักง่ายดีครับบางวันก็ตั้งด่านเลยไป อืม แล้วก็อีกบางวันนะครับวันที่แปดเมื่อกี้นี้ก็หน้าสวนจตุจักร พอมาวันนี้ก็ยืนดักนะครับวันนั้นขนาดขนาดแบบมีด่านจุดตรวจนะครับก็ยังจุดนี้ต้องยืนดักนะครับ <laughs> อะไรจะขยันขนาดนี้เห็นไหมทางไปดอนเมืองลาดพร้าวรัชโยธินเข้าเป็นถูกทางนะครับทางนู้นจะออกไปทาง ดอนเมือง ส่วนมากคนไม่ค่อยรู้จักทาง เหยียบเส้นทึบก็เรียบร้อยครับบอกเลยครับเรียบร้อยเรียบร้อย เออ อย่าหาเหยียบครับนะ อย่าหาเหยียบเน้นๆเลย เพราะตรวจอย่างอื่นมันตรวจลำบากแต่แต่ถ้าเหยียบเส้นทึบเนี่ยเขาโบกเข้าเลยนะครับเป็นความผิดซึ่งหน้า อันนี้ว่าเจ้าที่ก็ไม่ได้นะครับ อืมเห็นใจเจ้าที่หน่อยครับเขาก็ขยันขันแข็ง แดดร้อนครับ อากาศมันร้อน ช่วยๆกันนะทุกคน